สวัสดีค่ะเพื่อนๆเป้ค่ะกลับมาแล้วค่ะค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาฝึกความแข็งแรง ความแข็งแรงเกี่ยวกับต้นขาค่ะแล้วก็จะช่วยลดไขมันต้นขาแล้วก็ทำให้ขาแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะคนที่ชอบใส่ขาสั้นและมีเซลลูไลท์เยอะๆไม่มั่นใจตัวเองวันนี้ค่ะเราจะมาลดไขมันต้นขาออกเริ่มฝึกกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มจาก downward facing dog นะคะกางนิ้วออกกว้างๆค่ะแล้วก็เอาจมูกเล็บกดลงไปที่พื้นแน่นๆนะคะแล้วก็ นิ้วโป้งเท้ากดลงไปที่พื้นแล้วก็ดันลำตัวขึ้นมาค่ะเป็น doggy pose ค่ะหรือ down dog หายใจเข้าลึกๆค่ะถ้าเราเริ่มฝึกใหม่ๆข้อส้นเท้ายังกดไปที่พื้นแน่นไม่ได้ไม่เป็นไรเรางอเข่าไว้อย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า flexible พอแล้วแล้วก็แข็งแรงพอแล้วค่ะกดส้นเท้าลงไปแน่นๆค่ะแล้วมือค่ะดันพื้นให้รู้สึกว่าเราพยายามดันตัวเองค่ะออกไปให้ไกลจากพื้นค่ะหูทั้งสองข้างนะคะอยู่ข้างไบเซปค่ะแล้วก็มองไปที่ท้องของเราค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ มองมาที่ตรงกลางระหว่างมือค่ะเสร็จแล้วค่ะทีนี้ค่ะให้เตะขาขวาขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนที่เราจะเตะขาขวาขึ้นไปค่ะให้ส้นเท้าซ้ายนะคะแนบไปกับพื้นค่ะแล้วค่อยเตะขาขวาขึ้นค่ะยืดขาตึงๆค่ะเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อค่ะฝั่งขาซ้ายทำงานค่ะแฮมสตริงนั่นเองแล้วก็พยายามลิฟต์ขาขึ้นไปให้ยืดค้างไว้ 2 1 กลับมาค่ะเอาส้นเท้าขวาค่ะกดลงกับพื้นแน่นๆค่ะแฟลตปลายเท้าซ้ายนะคะแล้วเตะขึ้นไปช้าๆ เสร็จแล้วค่ะรู้สึกว่ามูฟไม่ได้แล้วแล้วทีนี้พอยปลายเท้าขึ้นไป พยายามเก็บสะโพกนะคะให้อยู่ในลาย กลับมาค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะหายใจออกค่ะเอาเท้าขวาค่ะขยับตรงมาขยับมาข้างหน้าใกล้ๆข้อมือขวานะคะแล้วก็เข่าซ้ายวางลงไปที่พื้นอันนี้สำหรับ beginner ที่เริ่มใหม่ที่ยังขึ้นเป็น high lunge ไม่ได้นะคะก็เป็น low lunge ไปก่อนเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ และทีนี้ค่ะให้เรากดสะโพก dip ลงไปเฉยๆไม่ยกตัวไปด้านหน้านะคะแค่ dip สะโพกลงมาตรงๆค่ะเข่าไม่เลย ปลายนิ้วโป้งเท้าค่ะแล้วกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะ dip ลงไปให้เรา squeeze buttock ค่ะ squeeze แก้มก้นทั้งสองข้างเข้ามาหากันด้วยแล้วก็ยกขึ้น หายใจออกค่ะ สำหรับคนที่แข็งแรงแล้วค่ะอยากเพิ่ม challenge ให้ตัวเองนะคะปลายเท้าจิกพื้นขึ้นไปแล้วขึ้นมาเป็น low high lunge ค่ะมือขึ้นหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะกดลงมา ให้เราแน่ใจว่าขาซ้ายของเราค่ะตึงแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนนี้ค่ะแล้วก็ quadriceps ด้านหน้าด้วย ย่อลงมาค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ แค่5ครั้ง แล้วก็โฮไว้ค่ะ พยายามเปิดเข่าขวาไปด้านข้างเล็กน้อยค่ะ หายใจออกค่ะ มือวางลงค่ะ ขยับขากลับไปค่ะ ทีนี้ค่ะ ขยับส้นเท้าค่ะ parallel feet ค่ะ ขึ้นลง หายใจเข้ามองมาตรงกลางระหว่างมือค่ะ ยืดตัวมาเป็น plank ค่ะ เวลายืดตัวมาเป็น plank ค่ะ ให้พยายามกดมือลงไปที่พื้นแน่นๆนะคะ แล้วก็ดันสะโพกค่ะ ขึ้นไปนิดนึง ไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไปค่ะ squeeze หน้าท้องเข้ามาหากันค่ะ หัวไหล่ค่ะ อาจจะโยกข้อมือมาเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกเกร็งที่หัวไหล่ biceps แล้ว triceps แล้วก็ ab ด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าไหวค่ะ ค่อยๆงอค่ะ งอศอกลงมาค่ะ ลงมาเป็นชตุลังกาแล้วขึ้นมาเป็น up dog
ยืดคอยาวๆค่ะ พยายามกดสะโพกลงค่ะ แล้วก็กระดูกเชิงกรานลงไป
เสร็จแล้วค่ะ ทักปลายเท้าค่ะ แล้วขึ้นมาเป็น down dog ค่ะ สลับมาเป็นข้างซ้ายค่ะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานนะคะ เข่าลง ใครที่แข็งแรงแล้วค่ะ ยกขาขึ้นมา เห็นไหมว่าขาของเป้ตึงจะไม่งออย่างนี้นะคะ พยายามกดส้นเท้าค่ะ ให้ใกล้พื้นแต่ไม่แตะพื้น เพื่อที่จะลิฟต์เข่าขึ้นค่ะ แล้วก็ยกมือสองข้างขึ้นมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ดิฟสะโพกลงไป หายใจเข้ายกขึ้น ถ้าเราเกร็งแก้มก้นค่ะ เราจะได้ทั้งขาแล้วก็ก้นที่สวยงามด้วย ยกขึ้นมาค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ยืดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ วางมือลงไปค่ะ สเต็ปขาซ้ายไปค่ะ แล้วก็วางเข่าลง ถอยไปเป็น Child Pose ค่ะ หายใจเข้าลึกค่ะ กลับขึ้นมาค่ะ เป็น down dog หายใจออกค่ะ สเต็ปขาขวาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แฟลตขาซ้ายค่ะ ขึ้นมา เปิดมือออกด้านข้างค่ะ มองไปที่มือขวาค่ะ เป็นตรีโกณอาสนะค่ะ สไลด์มือขวาค่ะ ไปที่ข้อเท้าขวา หรือที่ใครที่ flexible ดีแล้วนะคะ กดมือค่ะลงไปแน่นๆ อยู่ที่ปลายเท้าด้านใน หรือใครได้มากกว่านั้นค่ะ 3 นิ้วค่ะ ล็อกไปที่นิ้วโป้งเท้าเลย และยืดแขนซ้ายขึ้นไปค่ะ เวลาที่เรายืดแขนซ้ายขึ้นไปนะคะ พยายามยืดขึ้นไปให้สุด แล้วพยายามให้ connect กับแขนขวาของเรา แล้วดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ เราจะรู้สึกตึงที่ขาขวามาก โดยเฉพาะ hamstring ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ หายใจออกค่ะ งอเข่าขวาไปค่ะ เข่าขวาไม่เลยปลายเท้าค่ะ ขาซ้ายค่ะ ส้นเท้าค่ะ กดลงไปแน่นๆ เพื่อเกร็งขาด้านนี้ด้วย แล้วมองไปที่มือขวาไว้ หายใจออกค่ะ สไลด์มือขวาลงไปที่ขาซ้าย แค่สไลด์นะคะ ไม่เอาน้ำหนักลงไป แล้วยกมือขวาขึ้นมาค่ะ เป็น Humble Warrior ค่ะ ก็เป็น Reverse Warrior ค่ะ พยายามมองไปที่มือขวาของเราค่ะ แล้วพยายามยืดไปด้านข้างเยอะๆ รู้สึกยืดขึ้นมาด้านข้างค่ะ แล้วก็ต้นขาขวาทำงานด้วย กลับมาค่ะ เอามือวางลงไปค่ะ สเต็ปขาขวาถอยไปค่ะ เป็น down dog ค่ะ ยืดพยายามกดส้นเท้าลงแน่นๆ สเต็ปขาซ้ายค่ะ ขึ้นมาตรงกลางระหว่างมือค่ะ แฟลตปลายเท้าขวา ยืนขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ สไลด์มือลงไปเลย แล้วดันสะโพกไปด้านหน้า หายใจเข้ากลับมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หายใจออกค่ะ ย่อเข่าซ้ายไป เห็นไหมคะว่าเข่าซ้ายของเป้ไม่เลยปลายเท้า แล้วก็ไม่เข้ามาด้านในเกินไป พยายามเปิดไปด้านข้างเล็กน้อยค่ะ เพื่อเกร็งกล้ามเนื้อเป็น2เท่า กดส้นเท้าลงแน่นๆค่ะ แล้วก็สไลด์ปลายเท้าออกไป พยายามหลังไม่แอ่นนะคะ เทลโบนค่ะ หรือกระดูกก้นกบค่ะ โลลงมาแล้วยกมือขึ้น แล้วก็ squeeze stomach เข้ามาค่ะ สไลด์มือขวาลงไปค่ะ reverse ค่ะ หายใจออกค่ะ กลับมาค่ะ เอามือวางลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลดกดปลายเท้าส้นเท้าขวาแน่นๆ ยกขาซ้ายขึ้นชี้ขึ้นหาเพดานค่ะ ยืด กลับมาวางลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เตะขาขวาขึ้น กลับมาค่ะ วางลง หายใจเข้าลึกๆค่ะ เลื่อนตัวมาเป็นแพลงค์ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราให้เราดันหน้าท้องเข้าไปลึกๆเลยนะคะ แล้วก็เก่งไว้ standing ด้วยปลายเท้าค่ะ แล้วยกขาขวาขึ้นมาค่ะ พอยปลายเท้าไว้ มองลงไปที่พื้นนะคะ relax neck ค่ะ อย่าเกร็งคอนะ กลับมาค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจออกค่ะ อีกหนึ่งรอบ และหายใจออก กลับมาหายใจเข้าลึกๆค่ะ ค่อยๆโถมตัวลงไปช้าๆ และสไลด์ขึ้นมาเป็น up dog ค่ะ หายใจออกยกขึ้นมาเป็น down dog ทีนี้ค่ะค่อยๆเดินมาหา มือช้าๆยกมือขึ้น ยืดแขนขึ้นไปไกลๆค่ะรู้สึกมีคนมาดึงแขนเราค่ะ squeeze stomach ค่ะแล้วก็ tuck tailbone down นะคะมือลงมาช้าๆดีค่ะทีนี้ค่ะให้เรายืนนะคะ ขยับส้นเท้าขวาไปด้านหลังค่ะแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า balance ค่ะหายใจเข้าลึกๆค่ะย่อเข่าขวาขึ้นมาค่ะงอเข่าขวาขึ้นมา point ปลายเท้าค่ะสำหรับ beginner นะคะให้ยืนอยู่ท่านี้ค่ะ point ปลายเท้าแล้ว เขม่วหน้าท้องลึกๆจะยกได้สูงขึ้นและใครที่เก่งแล้วค่ะ ที่แข็งแรงแล้ว3นิ้วนะคะยืดล็อกไปที่นิ้วโป้งเท้าแล้วยืดออกไปช้าๆค่ะ แล้วยืดหน้าอกขึ้น อันนี้เราจะเกร็งขาซ้ายนะคะแล้วก็ยืดขาขวา แล้วถ้าเป็นไปได้ค่ะเอามือออกค่ะแล้วพยายามเกร็งไว้พยายาม ดันหน้าท้องส่วนล่างเข้าไปลึกๆค่ะแล้วเกร็งขึ้นมา ถอยกลับไปค่ะแล้วเกร็งขึ้น ลงค่ะแล้วเกร็งขึ้น อีกรอบนึง กลับมาค่ะสะบัดสะบัดปลายเท้าค่ะเปลี่ยนไปข้างซ้ายค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะยกขึ้นมา แล้ว3นิ้วค่ะล็อกที่นิ้วโป้งเท้ายืดออกไปช้าๆยืดหน้าอกกลับไปค่ะ ลงค่ะ แล้วเตะขึ้น ลงค่ะแล้วเตะขึ้น กลับมาช้าๆค่ะยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมา หายใจออกค่ะค่อยๆโน้มตัวลงไป มือทั้งสองข้างค่ะอ้อมไปข้างหลังค่ะล็อกไปที่เท้ายืดหน้าอกขึ้น และพยายามดึงหน้าอกค่ะให้เลยเข่าลงมา หายใจเข้ายกมือขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดมือลง สไลด์มือลงไปช้าๆค่ะ เอามือกดลงไปที่พื้นค่ะขยับปลายเท้าไปข้างหลัง หายใจเข้าลึกๆค่ะมาที่ all four ค่ะหัวไหล่ค่ะกว้างเท่ากับระดับสะโพก ขยับมาปรับให้เท่ากันหายใจเข้าลึกๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะหายใจออกค่ะให้เรายืดเท้าซ้ายค่ะพอยปลายเท้ายืดลงไปตึงๆหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะยกมือขวาขึ้นมาค่ะ หน้ามองลงไปที่พื้นค่ะไม่เกร็งคอยืดแขนออกไปตรงๆค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่ะให้เตะขาซ้ายไปทางซ้ายค่ะยื่นมือขวาไปทางขวา เตะกลับมาค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าอันนี้นะคะเราจะได้แก้มก้นค่ะแล้วก็ได้ต้นขาแล้วก็บวกชั้ง ด้านเนื้อด้านข้างลำตัวค่ะหรือว่าออบลิกนั่นเอง อีกหนึ่งรอบค่ะ กลับมาค่ะ วางลง หายใจเข้าลึกๆค่ะ stretch ขาขวาออกไปค่ะ แล้วก็มือซ้ายยื่นไปด้านหน้ามองตรงมา เวลาเตะนะคะ ให้เราแน่ใจว่าขาของเราค่ะไม่สูงกว่าก้น แล้วก็ไม่ต่ำเกินไป มันจะเป็นลายเดียวกับสะโพกของเรา อีกหนึ่งรอบค่ะ กลับมาหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ เอาก้นลงพักลงไปเป็น Child Pose หายใจเข้าค่ะ ขยับขึ้นมา เสร็จแล้วค่ะ หายใจออกค่ะ ให้เรายืดขาขวาลงไปออกไปตรงๆค่ะ พอยปลายเท้าเห็นไหมคะว่าขาของเป้ค่ะ ไม่สูงกว่ากระดูกสันหลัง ให้เป็นแนวเดียวกันค่ะ แล้วกดคอลงมาค่ะ ที่จะได้ไม่ปวดคอ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่ะ ให้เพื่อนๆเตะขึ้นไปค่ะ แค่รู้สึกว่า 10% แค่นั้นเอง แล้วกลับลงมาที่ท่าเดิมค่ะ หายใจออกค่ะ กลับลงมาค่ะ หายใจออก กลับมาค่ะ เอาเข่าวางลง หายใจเข้าลึกๆ stretch ขาซ้ายออกไปค่ะ คลิกขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ กลับมาค่ะ ถอยก้นกลับไปทับที่ปลายเท้าค่ะ ยื่นมือเดินมือออกไปไกลๆ เสร็จแล้วค่ะ กดมือลงมาค่ะ เดินขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนเป็นท่ายืนยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ ยืดขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เป้อยากให้เอาแขนค่ะ ไว้ใกล้ๆใบหูอย่างนี้ เหมือนคนมีดึงมือ มีคนมาดึงมือเราขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราแค่เขย่งปลายเท้าขึ้นแค่นั้นเอง ท่านี้ค่ะ เราจะได้ เพราะว่าต้นขาด้านในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่แฮมสตริงลงไป แล้วก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของ Achilles tendon เอ็นร้อยหวายตรงนี้ค่ะ กดรองเท้ากดส้นเท้าลงไปแน่นๆค่ะ ยกมือขึ้นมา หายใจเข้ายืดมือขึ้นไปเหมือนมีคนมาดึงค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ไปอยากให้เราสวิงส้นเท้าลงไปแต่ไม่แตะพื้นค่ะ แล้วก็สวิงกลับขึ้นมาใหม่ค่ะ แบบนี้ สวิงลงค่ะ แล้วขึ้น ดีค่ะ สวิงลงค่ะ แล้วขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้นค่ะ ทีนี้ค่ะ ให้เรา speed up นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ สวิงค่ะ อีก 5 ลมหายใจค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยืดแขนขึ้นไปสวิงค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้แล้วเอามือลงมาค่ะ สไลด์มือลงไปที่ต้นขาค่ะ รู้สึกว่า burn ไปเลยตอนนี้ ดึงหน้าอกลงมาค่ะ หายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ลดมือลง ค่ะ อันนี้นะคะเป็นท่าที่ง่ายๆ แล้วก็ basic แล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะ ทำอย่างนี้ซ้ำๆ ถ้าจบ 1 เซตแล้วก็ทำต่ออีก 2 เซตค่ะ แค่ 3 เซตต่อวันค่ะ แล้วก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 2 เดือนบวกกับทานอาหารที่เป็นของมัน แล้วก็แป้งน้อยลงค่ะ รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ นมัสเตค่ะ